อ่ะ
เดินเลย
ค่ะอิง Youtube สวัสดีค่ะเมื่อนี้สิพาท่านผู้ชมมา เที่ยวบ้านผู้ใดนอ เมื่อนี้มากับน้องเจนแต่ว่าน้องเจนคน
ลุงลาน
จับกล้องบ้านลุงล้านอยู่บ้านขมิ้นบ้านเดียวกันนี่แหละจ้าพุ่นน่ะต้นมันบรีเพิ่นพุ่นน่ะเพิ่นเอิ้นมาเก็บเอา ไอ้พุ่นน่ะดกดกสิพาไปเบิ่งพุ่นน่ะเจ้าของบ้านเพิ่นพุ่นน่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกมาเก็บ
เก็บมาเลยพากันเก็บมาเลยเด้อ
นั่นพุ่นน่ะเพิ่น
เก็บมาเลยมันหลายหลายมันโดนถิ่ม
เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นทั้งเฟซทั้งไลน์เอิ้นมาเก็บได้เดี๋ยวนี้จะแม่นใจดีคัก
เก็บบอกคนไม่เก็บโอ้ยมันหลายหลาย ปีนี้มันนั่นดกทุกปีมันก็บ่ดกปานใดดอกปีนี้มันดกมันกินบ่ไหวบัดนี้มันหลายเกินประมาณ โลนขับดินอยู่มีบ่ได้ไปเก็บนะ กินมันเป็นยาระบายมันนั่นดีพร้อมมันนั่นนะ
อัน อันลุงล้านปลูกโดนปานใดนี่คือต้นใหญ่แท้
ปลูกได้สองสามปีนี่แหละครับ มันนั่นปีแต่ว่าปีนี้มันดกทุกปีก็บ่ดกดอก
อือพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
บ่ได้หดหัวน้ำเลยปีนี้ธรรมดาหัวน้ำมันสิหวานฉ่ำดีอยู่
แต่ขนาดนี้ยังแซ่บเด้ล่ะ
อืมแต่ว่ามันออกสมๆออกสมๆมันหวานนะมันแซ่บปลูกก็ได้จากมีพันธุ์ก็มาเอาไปปลูกก็ได้นะครับนี่หลายอยู่
มาเก็บไปกินเทื่อนึงแล้วค่ะ แม่น
ตัดไปปลูกโลด
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะลุงล้านเดี๋ยวสิไปเก็บ
เบิ่งแล้วก็กดติดตามกด subscribe ให้เพิ่นแหน่เด้อ
ช่องอาอิ๋ง Youtube ดิ
ช่อง YouTube อาอิ๋ง YouTube กดติดตามกด subscribe เพิ่นแหน่ แฟนเพจแฟนหนังก็ได้
ค่ะขอบคุณลุงล้านมื้อนี้ที่ให้มาเก็บมันเบอรี่ค่ะมึงดูพุ่นต้นใหญ่ๆงามๆเลยพุ่นน่ะขอบคุณหลายๆจ้ามึงดูเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะนี่โอ้ยน้องเกณฑ์เก็บก่อนน้องเกณฑ์เก็บได้หลายแล้วพุ่นน่ะ
ครับผม เก็บมาโลดเก็บมาโลด
มากับน้องเจนมื้อนี้จ้า เจนทำอะไรลูก
เก็บเบอร์รี่ค่ะ
เก็บมันเบอรี่เหรอคะ
ค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ
สวยด้วย
ไปมาบอกเจนเฮ็ดอัน
เจนทำไมชอบกินล่ะลูก
มันอร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหม
ค่ะ สารวิตามินก็เยอะนะคะ ดกคัก ดกคักดกแน่
ดกอีหลีอีหลอ เนาะ เก็บจังไดก็ยังดกอยู่คือเก่า
อ๋อ
เก็บช่วยกันนะคะ เก็บมันเบอรี่ช่วยกันค่ะเยอะเลยนะคะ เยอะมากๆนะ
เยอะมาก เยอะคักเยอะแน่
นี่กินตรงนี้ล่ะลูกไม่เอา เนี่ยอย่างเงี้ยแหละมันก็อร่อยเออใช่นี่แหละ เห็นไหมมันเป็นสีออกอมม่วงนี่แหละนี่แหละ
จากธรรมชาติ
อืม ธรรมชาติจริงๆได้วิตามินสูงมากๆเลยนะเนี่ย
เอามาเทใส่นี่
อ่ะจะได้เต็มกระตา
จะได้ทายในกระตานะ
ดูกิ่งนี้นะคะท่านผู้ชมรู้สึกว่ามันจะยาวประมาณสามเมตร ดูเขา เกิดเต็มลูกเกิดเต็มเลยกันนะ ดกมาก ยาว ยาวเฟื้อยไปถึงปลายยอดนะคะ ดกจริงๆ ดกมากเลยนะคะ สุดยอดของมันเบอรี่นะเนี่ย ทั้งกินทั้งเก็บทั้งเก็บทั้งกินเลยนะคะ มันจะอร่อยมาก ตัวเองเป็นคนชอบอยู่แล้วค่ะ ชอบมาก ผลไม้ที่มีออกรสเปรี้ยวหวานค่ะ ชอบ ไปปั่นก็ได้นะคะ ไปทำน้ำหมักก็ได้ค่ะ ทำน้ำหมักก็ได้นะคะ ทำไวน์ก็ได้ค่ะ ทำเหมือนไวน์ก็ได้ อืม มันจะอร่อยมาก อืม มันอดไม่ได้นะคะ ทั้งเก็บทั้งกินเลยค่ะ มันจะอดไม่ได้เนี่ย อืม อร่อยมากนะคะ อร่อยจริง อืม เนี่ยลูกเท่านี้แหละ มันจะหวาน ลุงลานบอกว่ามันจะไม่หวานเท่าไหร่ แต่ว่ารสชาติเท่านี้แหละพอดีค่ะ มันจะหวานมาก อืม ทั้งเก็บทั้งกินเลยนะคะ เนี่ย เท่านี้แหละ เพราะตัวเองจะเป็นคนชอบผลไม้ออกมีรสเปรี้ยว เพราะชอบกินจำผลไม้จำพวกนี้ค่ะ อร่อยมากนะคะ เก็บไปปั้น ไปปั้นแล้วก็สิไปมัก มักไข่ๆเฮ็ดคือไวน์เนาะ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง
วิธีการทำ
ว่าเฮาสิทำวิธีการทำขั้นต่อไป แต่ว่าตอนนี้ก็พาท่านผู้ชมมาเก็บก่อน มาเก็บเอาก่อนค่ะ เก็บเอาหลายๆเลย อืม มันจะอร่อยมากนะ ทั้งกินทั้งเก็บนะคะ เนี่ยอร่อยเนี่ย อร่อยเนี่ย ดูมือก็แดงนะคะ น่ะ อืม กินสองอันเลย อืม มันจะสุดยอดมากเลย เพิ่มคอลลาเจนในร่างกาย วิตามินซีสูง วิตามิน มันจะต้านอนุมูลอิสระด้วย มันจะเป็นบำรุงผิวพรรณให้ผิวพรรณสดชื่นเปล่งปลั่งกระชุ่มกระชวย กินแล้วมีแฮงยาวๆ บ่เชื่อก็ลองกินเบิ่งเด้อ
กินแล้วก็ตด
ผู้ใดบ่เชื่อ ตดเป็ดๆ <laughs> มีแฮงยาวๆ ตดเป็ดๆ บ่เชื่อก็ลองกินเบิ่งเด้อพี่น้อง ต้องลองเอง ต้องสัมผัสเองนะคะ ต้องลองเองค่ะ <coughs> จะได้ไม่ต้องขี้ตั๋วกันเนาะ เดี๋ยวจะหาว่าอาอิ๋งขี้ตั๋วนะคะ มันตดเป็ดๆจริงๆเลย ขอโทษด้วยนะคะ ที่พูดไม่สุภาพค่ะ มันจริงๆ คนอีสานบ้านเฮาก็ว่าโลดเนาะ เว้าไปโลดแหละ ก็มันเรื่องจริงนี่เนาะ แม่นบ่ <laughs> ตดเป๊ะๆ กินแล้วระบาย ระบายท้องได้ดีครับ ลมได้ดี ท้องอืดท้องเฟ้อนี่เอากินเลย บ่มีท้องเสียค่ะ มีแต่ระบายท้องได้ดีครับลมได้ดี บ่ต้องย่านว่าสิท้องเสียผ่านมาแล้วค่ะ ออกปากหลายคนแล้ว ผู้ใดมาเอ่อผู้ใดบ่เชื่อมาเก็บ มาเก็บไปกิน อร่อยมาก กินอีกละก่อน กินอีกก่อนนะคะ อือหือสุดยอดมากเลย ยอด ไม่ต้องจุ่มจิ้มพริกจิ้มเกลือ
เอาอีกดิเนี่ย
โอเค พอละ
กินอีกดิ
ฮะ
กินอีกดิ
กินอีกได้ใช่ไหมไหนนะสองลูก อือหือหมุนกลับเลยอันนี้คือกินภาคสามเนี่ย นี่เลยนะคะ เนี่ย มุมกับ <laughs> มุมกับค่ะนี่ นี่เลยนะคะ อร่อยมากกับ อือหือสุดยอด ไม่ต้องจิ้มเกลือนะคะ อร่อยมาก สุดๆเลย อืม กระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋า มีเรี่ยวมีแรง สดชื่นนะดู หูตาสว่าง เลือดลมไหลดี ไม่วินไม่เวียน สดชื่น แก่ตั้งหลายอย่าง ผู้ใดบ่กิน ผู้ใดอยากรู้ต้องกินเบิง ผู้ใดอยากรู้ต้องกินเบิงต้องสัมผัสเองเด้อจ้าเดี๋ยวสิว่าอาอิ๋ง Youtube ฉีตัวค่ะ กินแล้วมันสิมีความสดชื่นขึ้นมาเลย กระปี้กระเป๋าหูตากระสว่างค่ะ หูตาสว่างปิ้งขึ้นเลย มันจะอร่อยมาก อ่า มันจะสดชื่นมาก ดีดองดอง เนี่ย เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า กินมันเบอรี่ ง่วงเหงาหาวนอน กินมันเบอรี่ <laughs> นี่อะไร จะเป็นยาอายุวัฒนะ เก็บได้นานนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บมันเบอรี่กันก่อนนะคะ เราจะเก็บเยอะๆกันค่ะ ได้เยอะแล้วนะคะจะเอาเต็มตะกร้าเลยวันนี้ค่ะ มากับน้องเจน น้องเจนคนสวย เรามาเก็บช่วยกันค่ะวันนี้ เก็บมันเบอรี่ชอบเหมือนกัน เพราะว่าชอบกินเหมือนกัน ชอบรสชาติเดียวกัน
หาพามาเก็บกันค่ะ
<laughs> สไตล์สไตล์เดียวกันค่ะ ชอบผลไม้รส
สายเปรี้ยว
<laughs> สไตล์เปรี้ยว <laughs> ชอบเนี่ยโอ้โห น้องเจน น้องเจนนู่นไง เดี๋ยวให้น้องเจนยื้อก่อน เออ น้องเจนนู่นไง เออ นู่น เก็บเอาเลย
โอ้ยร่วง
นู่นนู่นไงนู่นไง เยอะมาก นู่นอ่ะ กิ่งนู่นกิ่งนู่นน้องเจน นี่ตรงนี้ โอ้ มันเยอะมากนะคะท่านผู้ชม มันเยอะจริงๆว้าว
ค่ะ
เก็บได้เต็มกระตาเลยค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ สวยๆงามๆสดๆจากต้นค่ะ เดี๋ยวเฮาสิไป เฮ็ด ปั่นน้ำปั่นมันเบอรี่กันแล้วก็ ทำ น้ำหมักนะคะ เดี๋ยวไปติดตามคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณลุงล้านจ้า
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณลุงล้านหลายๆด้วยจ้าที่ให้เก็บมันเบอรี่วันนี้ค่ะมึงดูยังดกเต็มต้นอยู่ค่ะ ต้นใหญ่ต้นพุ่มต้นงามค่ะ อิงขอลาไปก่อนนะจ้าท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอให้มีความสุขหลายๆนะจ้าที่ติดตามรับชมช่องอิง Youtube อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อิงสั่งคลิปต่อไปนะจ้า สวัสดีค่ะ